สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ที่ติดตามให้กำลังใจช่องสมาคม ชาแนล มาโดยตลอด คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการซื้อขายเหรียญ แล้วก็มาแนะนำเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญเหรียญหายาก ช่องที่ประกาศรับซื้อให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชม ก่อนที่จะไปติดตามรับชมนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราตลอดไป ก็มาพบกับข้อมูลเหรียญนะครับ ตามที่เพื่อนๆได้เห็นในกล่องนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญสิบบาทนะครับ เป็นเหรียญปีพศหายาก เป็นเหรียญเนื้อเกินมีเรือนะครับ เหรียญสิบบาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ก็หายากนะครับ สี่สิบเอ็ด ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นเหรียญติดอันดับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นเหรียญเนื้อเกิน หายากเหมือนกัน แล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นเหรียญมีเรือนะครับ หายากเหมือนกัน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็หายากนะครับ สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ก็หายาก สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็หายากนะครับ สำหรับพื้นที่ของช่อง พื้นที่ของช่องสมาคม ชาแนล นะครับ หายากนะครับ ส่วนพื้นที่อื่นก็อาจจะหาง่ายนะครับ ก็แล้วแต่ตามสภาพนะครับ ตามสภาพพื้นที่นะครับ ส่วนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ แล้วก็วาระต่างๆนะครับ วาระเหรียญวาระในในพื้นที่ของช่องสมาคม ชาแนล เนี่ยแล้วก็หายากเช่นกันนะครับ ก็มาเหรียญสองบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ สีเงินนะครับ ยิ่งหายากใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นสีเงินหรือสีทอง ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็หายากนะครับ ก็สรุปแล้วเหรียญที่เพื่อนๆได้เห็นในกล่องนะครับ เป็นเหรียญพศหายากนะครับ เป็นเหรียญแปลกที่หายากนะครับ ก็มาทำคอนเทนต์ในคลิปนี้ก็ก่อนที่จะไปส่งนะครับ ก่อนที่จะไปส่งก็เลยต้องมาทำคลิปคอนเทนต์ให้เพื่อนๆนะครับ ได้ติดตามได้รับชมนะครับ ส่วนของ ราคานะครับ ส่วนของราคา ก็ ไม่ได้บอกเพื่อนๆนะครับไม่ได้บอก เอฟ ซี ว่าเหรียญละเท่าไหร่ยังไงอันนี้ นะครับก็เอาตามนี้ก็แล้วกันนะครับส่วนราคาเหรียญ ก็ จะไม่ จะไม่เอ่ยนะครับเนื่องจากว่าผมอาจจะได้ราคาถูกผมอาจจะได้ราคาแพงแล้วคุณก็อาจจะได้ราคาต่างจากผม เอาอย่างนี้ว่าถ้ามีเหรียญตามที่ในคลิปนี้นะครับเหรียญสิบบาทหรือเหรียญสองบาท ก็แล้วแต่ แต่พอซอตามนี้นี่ นะครับก็ถ้าอยากจะขายก็ส่งรูปไปประเมินราคา นะครับส่งรูปไปประเมินราคาส่งรูปไปประเมินราคาที่ไหน นะครับที่ ช่องของป้านาถนะครับตามคลิปนี้นะครับ ช่องของป้านาถ นะครับก็คุณจิตรนาถพึ่งไป นะครับ นี่แหละ ซอยคลองหลวงหนึ่งตำบลคลองหลวงอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี นะครับ ก็เบอร์ไลน์นะครับ เบอร์ไลน์นะครับนี่คือเบอร์ไลน์ นะครับก็เข้าไปในเบอร์ไลน์แล้วก็ส่งรูปไปประเมินราคาได้ติดต่อสอบถามได้ทางเบอร์ไลน์นะครับ ทางไลน์นะครับติดต่อทางไลน์นะครับ คำนี้ก็คือข้อมูลเหรียญที่ ช่องสมาคม ชาแนล มาให้ข้อมูล เอฟ ซี ในวันนี้นะครับก่อนที่ ช่องสมาคม ชาแนล จะนำเหรียญนะครับจำนวนที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนี้ไปส่งให้กับ อะไรนะส่งเคอรี่นะครับส่งเคอรี่นะครับ จบคลิปนี้ก็จะเดินทางไป ไปส่งเลยนะครับ จาก พื้นที่ของช่องสมาคม ชาแนล ไป ไปหาเคอรี่ก็ประมาณ หกเจ็ด กิโลนะครับ ครับสำหรับแค่นี้คลิปนี้นะครับ ก็ให้ข้อมูลเพื่อนๆก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์จากเพื่อนๆนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ